สวัสดีค่ะ แล้วก็มาพบกับรายการ Make Me React อ่ะ อี พี นี้เราจะมาทำอะไร
อ่ะ
อี พี นี้เราจะมาดูรายการที่เป็นกระแสที่สุดในตอนนี้
นั่นก็คือ
ชื่อว่า จวงเอเชีย
ไหน
อี พี หนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่ะ ดูเลย
ไม่เคยดู เหมือนกัน
seventy Asian talented young dreamers from ten
เสียงใคร
พี่แจ็คนี่เขาเขียนอยู่แจ็ค
different countries
เคยดู
สันค่ะ
are in Bangkok.
เหรอ
เขาเขียนอยู่เนาะไอคอนสยาม
They'll definitely enjoy this summer chasing their dreams. We will have the first and the most international girl group
ยิ่งใหญ่มาก
to debut here.
โอเคค่ะ อันนี้ก็จบไปสำหรับ part แรกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา
อืม
react part สองกันเนาะ
ใช่ เดี๋ยวจะมา react part สองกัน ถ้าใครอยากให้แบบทำต่อหรืออยากให้ MakeMeReact อะ react คลิปไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้
อืม
แต่เดี๋ยวเราจะ recap ก่อนว่าเออ part แรกที่ดูไป
อ่ะ ของ part แรกที่ดูไปเป็นยังไง
เราจบที่ตรงก่อน
อ่ะ
ก่อนบาร์บี้
ไม่จบที่นี่ไง
ก่อนโชว์บาร์บี้เออ
โอเค
อีลินอีลินที่ได้อ่ะ จบที่อีลินได้อ่าเป็น
เออ
วี ไอ พี เอ็ม วี พี ใช่ไหม
อ่
อืม
อ่าจากที่ดูมา
า
part แรกเนี่ยชอบใครมากที่สุด หรือมีใครที่แบบตราตรึงในใจอยากให้คนนี้ได้เดบิวต์
ชอบใครชอบโชว์ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ชอบถ้าชอบใช่ไหมชอบแจสเปอร์
อืม
อ่า
ยังไงก็ชอบแจสเปอร์อยู่ดีเพราะว่าแบบชอบแบบ
ไฮคลาวเอ็น
ติดตามผลงานมาแล้วแต่แบบก่อนหน้านี้อยู่แล้วหรือเปล่า
เออชอบผู้หญิงแบบ ชอบผู้หญิงเท่ๆอ่ะ
อ่า
อืมอืมอืม
เออก็รู้สึกว่าเออ perform เขาก็แบบแน่นอยู่แล้วก็รู้สึกว่าคิดว่าอาจจะเป็นตัวตึง
อืม อยากให้คนนี้ได้เดบิวต์
อืม
อยากให้ได้เด
ได้เป็นหนึ่งในเก้า
ก็เป็น ก็เป็น top tier ค่ะ
อืม
อ่าใช่ อันนี้ก็เหมือนกันนะเจเจสเปอร์เหมือนกัน
อ่ะ
คือเอาจริงๆถามว่าเคยได้ดู performance หรือเคยติดตามผลงานไหมไม่ได้ติดตามแบบเหมือนไม่รู้จักเขาอะแต่รู้จักเพลงอะไร
อืม อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเออแต่แล้วเพลงมันก็ดังมาก แล้วก็พอมาดู performance ในวันนี้รู้สึกว่าเขาดึงคนดูได้ แล้วก็แบบหลายๆคนมันจะมี character ต่างกัน โดยที่ผ่านมาเราดูหลายๆเวทีมาเราจะรู้สึกว่า character ที่คนชอบเห็นในมุมใสๆน่ารักมาเยอะแล้ว
อ
อยากให้คนได้
อืม
ืม
เดบิวต์หรืออ่า girl group ใหม่ๆหลังจากเนี้ยเป็นแนวแบบนี้
อ่
แรปหรือแนวแบบ
เออ
า
เท่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้
อ่
เออเข้าใจ
ย
าโอเค
ละเข้าใจเรื่องละ
เลยอยากให้เขาได้เดบิวต์
อ่ะ ก็จริงๆเจเจสเปอร์ก็คือแบบโอเค ทุกคนน่าจะแบบเห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะอ่ะคนแรกที่แบบปักเมนเลยก็คือแบบคริสตา
อืม
คือ
อืม
น่ารัก
ที่ชอบอ่ะแบบเหมือนเหมือนเสียงปกติอ่ะหมายถึงเสียงร้องปกติอะไรเงี้ยเราฟังแล้วก็คือแบบโอเคพออะไรเงี้ยแต่แบบเหมือนคริสตาจะมีเอกลักษณ์ที่เป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์อะไรเงี้ยใช่
เออเอกลักษณ์ชัดเจน
แล้วก็ถ้าเป็นแบบคือชอบตรงที่แต่งเพลงเองแล้วแบบคือเราอินไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เหมือนเรารู้สึกว่าเราเป็นเขาที่แบบเราเสียเพื่อนไปอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาสื่อตรงนั้นได้ดีแล้วเขาแบบดึงเราเข้าไปได้
อืม
ใช
อะไรอย่างเงี้ย่ก็แบบ
แล้ว
เข้าใจ
เออใช่ก็
บวกกับหน้าตาน่ารัก
ใช่ก็น่ารักใช่แต่แต่แบบคริสต้าอาจจะแบบ แว็บแรกอาจจะไม่ได้เด่นมากแต่ว่าพอ perform ปุ๊บคือแบบโอเค
อ่ะแต่พอได้แสดงนั้นอ๋อ
เออจริง
คริสตาคือแบบน่ารักอะไรอย่างงี้เลย
ใช่ก็ประมาณนี้แต่เอาจริงๆชอบหลาย
ใช่
ชอบชอบทุกคน
คนมากแล้วก็แบบปักเมนหลายคน
ใช
อยากให้ทุกคนได้เดบิวต์อะแล้วก็จะรอดู
่
เจ็ดสิบสี่คน
performance ของคนต่อๆไป
ใช่
แล้วเราก็จะคิดว่าทุกคนน่ะเก่งมากอยู่แล้วถึงได้มาอยู่จุดนี้ได้อะเออ
จริงมันยากมากเลย
เออ
ยาก
นะ
อุ๊ยต้องแบบแวบไปพูดนิดนึงลิซ่าชอบโชว์ลิซ่าเพราะว่าสนุกเออแบบ
มาก มัน เขาเรียกอะไรเออมันมันบันเทิงแล้วก็เหมือนกับแสดงความเป็นไทยออกมา
<laughs> บันเทิง ใช่ไม่แล้วคือปกติเขาจะมาแบบเวแบบเอ้ยต้องสวยหน่อยหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมใครสวยหน่อยอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบโอเคเป็นตัวเองเลยตลกอะไรเงี้ยแล้วมันแบบมันใช่มันใช
อ่าขายสวย อ่ามี character ชัดเจนทำให้คนจำได้
เพลงด้วยแหละเพลง
่
เพลงด้วย
ส่งด้วยแหละ
ใช
ใช่แล้ว
เออ
่
ก็นอกจากนี้ก็จะมีจัสมินที่เล่นมุกแล้วทำให้เราไม่เครียดอะปกติมันจะมาเริ่มกดดันแล้วมา
อ่ะ เออเออใช
จัสมินน่า
way กดดันแล้ว
่
รัก
ใช่แล้วหลังจากนี้จะมีจัสมินเรื่อยๆมาเล่นมุกเรื่อยๆแล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันคลายเครียดได้นะแล้วก็ทำให้
อืม
เออ
เพื่อนๆที่ประกวดด้วยกันมันรู้สึก
คลายเครียด
เออคลายเครียดได้
อืม
อืม
relax ได้
ก็ประมาณนี้โอเค
เราดู part หลัง
อ่าพลังจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
คอมเมนต์ Chuangasia มาดีกว่า แล้วเราจะได้รีบลงถ้าคอมคอมเม่
ใช
เออ
นต์เยอะเมื่อไหร่เรารีบโพสเลย
เออเราจะแบบเราจะมานั่งอย่างนี้ให้ดูเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ
Make me react เย้บาย